ทำไมชอบกินของต่ำๆแบบนี้เนี่ย รู้ไหมเนี่ยกลิ่นมันตลบอบอวนไปหมดแล้ว
หัวหน้ามันเอาอีกแล้วอ่ะ
นี่ ลองดูหน่อยสิส้มตำปลาร้าอร่อยนะ
ไม่ครับผมไม่ทานครับของอย่างเงี้ยมัน เหม็นของชั้นล่างผมไม่ทานครับ ดีครับ นี่คุณ เดินไปกินไปอย่างเงี้ยก็เลอะเทอะหมดหรอก
อืมอืม อืม อ่ะ อ่ะ
เยอะ
ไม่ลง
ทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย เห็นไหมเนี่ยมันไม่ลงถัง
ฮะ
หน้าตาก็สวย ทำตัวสกปรกทำลายสิ่งแวดล้อม มานี่เลย
เฮ้ย เฮ้ย
มานี่
เฮ้ย เฮ้ย
คุณเก็บมันขึ้นมาทิ้งลงถังขยะเดี๋ยวนี้ ปฏิบัติ
เฮ้ย โอ้ โอ้
ดีมาก การทิ้งขยะลงถังมันไม่ยากเลยใช่ไหม ทีหลังก็อย่ามักง่าย จำไว้ บ้านเมืองเราได้สะอาด
ค่ะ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 
อ๋อ แล้วก็เป็นผู้หญิงอ่ะ จะเดินไปกินไป มันดูไม่เรียบร้อยเหมือนคนที่ไม่ได้รับการอบรม
เฮ้ย นี่ แกเรียนจบเอกมารยาทมาหรือไงฮะ นี่แล้วดึงข้อมือฉันเนี่ยแดงหมดเลยเนี่ยเจ็บแล้วด้วย
ผมจะไม่เถียงกับคนที่เข้าใจอะไรยากอย่างคุณอีกแล้ว มันเหมือนการสีซอให้ควายฟัง
เอ้ยไอ้บ้า แกว่าฉันเป็นควายเหรอเฮ้ยโมโหเว้ย พูดอย่างนี้ได้ไงวะแกเป็นแค่ไอ้รปภไอ้รปภบ้า เฮ้ย
เป็นอะไรมาเนี่ยอารมณ์เสียแต่เช้าเลย
หัวหน้าก็ไอ้รปภเจ้าระเบียบนั่นน่ะมันกวนประสาทหนูอีกแล้วว่ะ
แล้วเราไปทำอะไรเขาล่ะ
ก็หนูอ่ะทิ้งขยะไม่ลงถังอะหัวหน้า หัวหน้า ไอ้รปภนั่นน่ะมันน่ะลากมือหนูไปนะแล้วก็ไปเก็บขยะแล้วก็ให้ทิ้งลงถังดูดิเนี่ยข้อมือแดงหมดแล้วอะ แล้วมันยังมีการบอกอีกนะ <coughs> เป็นผู้หญิงอะอย่าเดินไปกินไป
เฮ้ย โทษที ก็อย่างที่รู้รปภ.นี้เขาเจ้าระเบียบอยู่แล้ว เอานะ งั้นเดี๋ยวเที่ยงนี้พี่เลี้ยงส้มตำปลอบใจแล้วกัน
แน่นะคะหัวหน้า ไม่หลอกหนูแน่นะ
เออไม่หลอกไม่หลอกหรอก หายเร็วดีนะพอมีของกินมาล่อเนี่ย
แหมกองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องค่ะหัวหน้า
เวลากินข้าวของเราสักที อะไร ไม่ใช่อ่ะ อย่างนี้
อืม อืมหัวหน้าอร่อยมากเลยเฮ้ยกินแล้วหอมปลาร้ามากเลยขออนุญาตใช้มือนะอืมโอ้
เบา
อืม
ชัดเลย ใช่เลย ทำไมชอบกินของต่ำๆแบบนี้เนี่ย รู้ไหมเนี่ยกินมันตลบอบอวนได้หมดแล้ว
หัวหน้ามันเอาอีกแล้วอ่ะ
ของเหม็นเน่าอะไรกันแล้วนี่มันกินปลาร้านี่ ลองดูหน่อยสิส้มตำปลาร้าอร่อยนะ
ไม่ครับผมไม่ทานครับของอย่างเงี้ยมัน เหม็นของชั้นล่างผมไม่ทานครับ
มานี่หัวหน้า เนี่ย แล้วแกไม่ใช่ชนชั้นล่างไงฮะ ทำตัวอยากจะเป็นซัมวันแต่อย่างแกเนี่ยก็เป็นได้แค่ไอ้รปภกระจอกกระจอกนั่นแหละ
ผมจะไม่เถียงกับคนไม่ดีอย่างคุณ ผมจะไม่เอาพิมเสนไปแลกกับเกลือ
หัวหน้า หัวหน้าดูมัน เฮ้ย โอ้โหไอ้รปภกระจอก น่ากินจังเลย
ซื้ออะไรมาเยอะแยะเนี่ย
เอ้าหัวหน้าคะกองทัพเนี่ยมันต้องเดินด้วยท้องค่ะไม่ได้หรอกเดี๋ยวน้ำตาลตก <laughs> หัวหน้า ไอ้รปภเนี่ยมันบ้าอีกแล้วดูสิ ไปเร็วหัวหน้า
ออกไป ออกไป ฉันไม่ให้ขาย
ใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะ
ไปออกไป ฉันไม่ให้แกขาย
ใครก็ได้ช่วยด้วยช่วยฉันที
ออกไป มันเหม็นออกไปไป
กล้อง นี่นายทำอะไรเนี่ย
ผมไม่ให้แม่ค้าคนนี้มาขายของเหม็นๆของออฟฟิศเราเพราะว่ามันทำให้เสียภาพพจน์ออฟฟิศครับผม
เดี๋ยวนะนี่ใครสั่งนายหรือเปล่า
ไม่มีใครสั่งครับผมทำเอง ผมเหม็นปลาร้าครับผม
โอ๊ยฉันอยากจะหัวเราะให้บ้าตาย ทำเป็นเหม็นนี่นายเองอ่ะก็คนบ้านนอกเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
กล้อง นายรู้ตัวไหมว่าสิ่งที่นายทำเนี่ย มันเป็นการดูถูกเหยียดหยามคนอื่น นายคิดว่าการที่นายเปลี่ยนอาหารการกิน มันจะช่วยยกระดับชีวิตนายให้มันสูงขึ้นได้งั้นเหรอ
หัวหน้าพูดถูกค่ะ ลูกค้าของฉันมีทั้งจนแล้วก็รวยแต่ฉันไม่เห็นมีใครสักคนที่รังเกียจปลาร้า
ฉันเป็นคนกรุงเทพ ฉันยังกินปลาร้าเลย
จริงด้วยอร่อยจะตาย
จากคนบ้านนอกหรือคนกรุง มันก็คนเหมือนกันไม่ใช่เหรอกล้อง
แกไอ้รปภ.คนลืมตัว รังเกียจปลาร้ามากนะใช่ไหม ได้ อย่างแกต้องเจอแบบนี้อ้าปาก
ไม่เอาครับ
อ้าปาก
ไม่เอาครับ
อ้า
ไม่เอาครับ
ไม่อ้าเหรอฮะ
กินเข้าไปเลยกินเข้าไปเลย
อร่อยอูมามิ เป็นไงจ๊ะ
เป็นไงล่ะ
อร่อยไหม
ร้องไห้ทำไมอ่ะ
แม่ค้า เราทำเกินไปหรือเปล่า
กินเข้าไปเคี้ยวด้วยนะ
ที่ผมร้องไห้ ไม่ใช่เพราะผมถูกแกล้งครับ ที่ผมร้องไห้เพราะผมคิดถึงแม่ ปลาร้าเนี่ย รสชาติเหมือนที่แม่ผมทำเลยครับ ผมมาทำงานกรุงเทพอ่ะ ก็เพื่อจะส่งตังค์ไปให้แม่ แต่ผมอ่ะ ก็ถูกคนอื่นดูถูกว่าผมเป็นคนบ้านนอกอ่ะ
แล้วชอบไหมล่ะ ถ้าไม่ชอบเนี่ย ทีหลังอ่ะก็อย่าไปดูถูกคนอื่นเขาสิ
คนที่ชอบดูถูกคนอื่นนะ เป็นพวกจิตใจต่ำ เราเองไม่เห็นต้องทำตัวต่ำตามเขาเลยนี่ก้อง เอาละ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว งั้นเดี๋ยวเรามากินส้มตำด้วยกันแล้วกันเนาะ มื้อเนี้ย เดี๋ยวฉันเป็นคนเลี้ยงเอง
หยุดร้องได้แล้ว
ลุกขึ้นได้แล้ว
มา
มาแล้วจ้า กินให้อร่อยนะจ๊ะ
อุ้ย หอมปลาร้ากินเลย
ขออนุญาตครับผม
เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลย กินแล้วนะคะหัวหน้า
ทานเลยนะครับผม
อร่อยไหมคะ
แซ่บมากพี่คะ
งั้นฉันขอตัวนะคะ
ขออนุญาตใช้มือได้ไหมครับผม ที่บ้านไม่ถนัดช้อนครับ
เป็นไงล่ะ
รสชาติเดิมที่คุ้นเคย อร่อยที่สุดในโลกเลย
ใช้มือเลยอร่อยเนาะ